ร้อม 3 4 อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนวันนี้เจอกับคุณครูซาวิยะห์ในวิชา ประวัติศาสตร์ เรื่อง การเทียบศักราช วัตถุประสงค์ในการเรียนวันนี้ เราจะเรียนเรื่องวิธีการเทียบศักราชแบบต่างๆเพื่อเทียบศักราชได้ถูกต้อง นักเรียนรู้หรือไม่ ศักราชที่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรก ก็คือพุทธศักราช การบอกวันเดือนปีแต่ไม่ระบุปีที่เป็นศักราชที่ชัดเจนจะทำให้เกิดผลเสียอย่างไร ต่อไปนะคะ วิธีการเทียบศักราชแบบต่างๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันในการเปรียบเทียบศักราชจึงมีหลักการดังนี้ นักเรียนมาดูกันนะคะ พุทธศักราชเป็นคริสต์ศักราช การเทียบพุทธศักราชเป็นคริสต์ศักราช ศาสนาพุทธระยะห่างของพ.ศ.และค.ศ.พ.ศ.ก็คือพุทธศักราชและคริสต์ศักราชคือ543ปีดังนั้นการเทียบพ.ศ.การเทียบพ.ศ.ให้เป็นค.ศ.ให้ลบด้วย543นักเรียนดูนะคะ ปีพุทธศักราช 2564 ปีคริสต์ศักราช 2021 มีระยะห่างกันกี่ปีนักเรียนเอา 2,000 ดูนะคะ นักเรียนเอา 2,564 ไปลบด้วย 2021 เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ543 ปีนะคะลบกัน4ลบ1เหลือ3 6ลบ2เหลือ4 5ลบ5เหลือ0 2ลบ2ลบอะไรคะ2ลบ2เหลือ0ก็เท่ากับ543ปีนะคะ ต่อไป นะต่อไป การเทียบพุทธศักราชเป็นคริสต์ศักราชนะคะ พุทธศักราชเป็นคริสต์ศักราชก็คือพ.ศ.เป็นค.ศ.นั่นเองตัวอย่างที่1เอาเรามาดูกันนะคะครูเอาปากกาสีอะไรดีสีแดงนะ ตัวอย่างที่1พ.ศ. 2564 นะคะ ตรงกับค.ศ.เขาถามว่าตรงกับค.ศ.ใด ตรงกับค.ศ.ใด นักเรียนเอาพศ 2564 ไปลบ ระยะห่างก็คือ 543 วันนักเรียนลบก็เอา 4 4 ลบ 3 เหลือ 1 6 ลบ 4 เหลือ 2 5 ลบ 5 เหลือ 0 ดังนั้น 2 ลบ 0 ก็เท่ากับ 2 คำตอบก็คือ 2021 ใช่ไหมคะ คริสต์ศักราช 2021 ต่อไปนะคะ การเทียบพุทธศักราชเป็นคริสต์ศักราช พศเป็นคศนั่นเอง ตัวอย่างที่ 2นะคะ เราเอา2ตัวอย่างก็พอ ตัวอย่างที่2เอาพศอะไรคะ 2555 ตรงพศใด เราเทียบพุทธศักราชเป็นคริสต์ศักราช เราเอาพศไปลบด้วย 543 นะคะ ดังนั้น 5 ลบ 3 เหลือ 2 5 5 ลบ 4 เท่ากับ 1 5 ลบ 5 เท่ากับ 0 2 ลบ 0 เท่ากับ 2 ก็คือคำตอบก็คือ 2012 ดังนั้นคำตอบก็คือคริสต์ศักราช 2012 เอง ทำได้ไหม ยากหรือเปล่า ไม่ยากเลยนะ เอาไปลบ 543 นะคะ ต่อไปการเทียบคริสต์ศักราชดูให้ดีนะคะว่าคริสต์ศักราชเป็นพุทธศักราชก็คือพศเป็นพศนะคะนักเรียนคะ เรามาดูหากต้องการทราบว่าคศนี้ตรงกับพศใด เราให้บวกนะคะ เราให้บวกเป็น 543 นะคะ เมื่อกี้เรามาลบ พอเราจะทำเป็นคริสต์ศักราชเป็นพุทธศักราชเรามาบวกมาเพิ่มนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเพิ่มนะคะ เมื่อกี้เรามาลบ ตอนนี้เรามาบวกเพิ่ม ต่อไปมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการเทียบคริสต์ศักราชเป็นพุทธศักราชนะคะคศเป็นพศนะคะคริสต์ศักราชเป็นพุทธศักราชก็คือคศเป็นพศนั่นเอง ตัวอย่างที่ 1 คศ 2021 คศ 2021 ตรงกับพศใดเอ่ยนักเรียนเรา ต้องทำยังไงคะ เราต้องมา บวกนะคะ เรามาบวก เราเอา 2021 บวกด้วย 543 นะคะ นักเรียนเอา 1 ไปบวก 3 ก็เท่ากับ 4 2 บวก 4 เท่ากับ 6 ใช่ไหมคะ ต่อไป 0 บวก 5 เท่ากับ 5 บวก 0 ก็เท่ากับ 2 นะคะ ดังนั้นก็คือพศอะไรคะ 2564 นั่นเอง ทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหม ทำได้อยู่แล้วสำหรับป.3 ต่อไปตัวอย่างที่สองการเทียบคริสต์ศักราช คริสต์ศักราชเป็นพุทธศักราชนะคะคศ เป็นพศนั่นเอง ปากกาครูยังไม่มา งั้นครูใช้เมาส์ก่อนโอเคเป็นพศอย่างที่สองพศ 2000 ตรงกับพศใดต้องทำยังไงคะ ถามว่าพศ คริสต์ศักราช 2000 ตรงกับพศใด หั่ง stop ก่อนพศ 2000 กับพศใด ศักราช 2000 นะคะ บวกกับ543 เท่ากับ 2543 ใช่ไหมคะ เทียบคริสต์ศักราชเป็นพุทธศักราชนักเรียนเอาคศ เอาคริสต์ศักราช 2000 ไปบวกเพิ่มกับ 543 นะคะคำตอบออกมาก็คือพุทธศักราช 2543 ไปต่อเลยนะคะ ไป ปีปัจจุบันคือพศ 2564 คศ 2021 มีระยะห่างกันกี่ปี ให้คำตอบเลยค่ะ 543 ปี ลองมาลบกัน นักเรียนเอา ปากกาสีน้ำเงินต่อนะ นักลบกันว่าจริงไหม ลายมือ 2 5 6 ลายมือครู นี่นะ ลบด้วย 2อะไร 2,000 โอ้ยลายมือสวยมาก 20 ปิ้ง 4 ลบ 4 ลบ 1 เหลือ 3 6 ลบ 2 เหลือ 4 นะคะ ต่อไป 5 ลบ 0 เท่ากับ 5 เท่ากับ 0 ดังนั้นคำตอบคือ เอ่ย 543 ตรงเป๊ะเลยค่ะ ต่อไปถ้าเรารู้พศแล้วต้องการทราบคศต้องทำอย่างไรนั่นเรารู้พศแล้วเราต้องการทราบคศคริสต์ศักราชต้องทำอย่างไร ถ้าต้องการเปลี่ยนปีพุทธศักราชเป็นปีคริสต์ศักราชต้องทำอย่างไร มาดูกัน ต่อไปการเทียบพุทธศักราชเป็นฮิจเราะห์ศักราชต่อนะคะ พุทธศักราช เป็นฮิจเราะห์ศักราชนะจ๊ะ พุทธศักราชก็คือพศ จำได้ไหมพศนะคะพศ ต่อไปฮิจเราะห์ก็คือหออะไรคะ หอสเหมือนกันใช่หอส ต่อไป เรามาดู การเทียบพุทธศักราชเป็นฮิจเราะห์ศักราช เทียบพุทธศักราชเป็นฮิจเราะห์ศักราช ตัวอย่างที่หนึ่ง เราเอาอะไรคะพศ 2564 ตรงกับฮิจเราะห์ ใหญ่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราวิธีการก็คือเราเอาพศ 2000เมื่อกี้ครูลืมบอกว่าการเทียบก็คือ มีระยะห่าง 1,122 นะคะ นักเรียนคะ 1,122 ขอโทษขออภัยด้วยเมื่อกี้ลืมบอก 1,122 ปีนะคะ ดังนั้นนักเรียนเอาพศ 2606 264 ไปลบด้วย 1,122 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 ใช่ไหมคะ 6 ลบ 2 เท่ากับ 4 5 ลบ 1 เท่ากับ 4 2 ลบ 1 เท่ากับ 1 คำตอบก็คือฮิจเราะห์ 1442 ต่อไป ตัวอย่างที่สองการเทียบพุทธศักราชเป็นฮิจเราะห์ศักราชตัวอย่างที่สองต่อนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเราเอาสักสองตัวอย่างพศ 2552 ฮิจเราะห์ใหญ่ เหมือนเดิมเลยค่ะเอาปีพศตรงเนี้ยพศ ไปลบ122ก็จะได้ฮิจเราะห์2ลบ2เท่ากับ0 5ลบ2เท่ากับ3ใช่ไหมคะต่อไป5ลบ1เท่ากับ4 2ลบ1เท่ากับ1คำตอบก็คือ ฮิจเราะห์1430เป๊ะเลยนะคะ ต่อไป ครูไปช้าๆใช่ไหมคะหรือว่าเร็ว การเทียบฮิจเราะห์ศักราช เป็นพุทธศักราชการเทียบฮิจเราะห์ต่อเมื่อกี้พุทธศักราชเป็นฮิจเราะห์ หลังจากนี้เราเอาฮิจเราะห์ไปเป็นพุทธศักราชมาดูกันหากต้องการทราบว่าฮิจเราะห์นี้ตรงกับพศใดให้บวกเมื่อกี้ถ้าพุทธศักราชเป็นฮิจเราะห์เรามาลบ ถ้าฮิจเราะห์ไปเป็นพุทธศักราชเรามาเพิ่มเราก็ต้องบวกใช่ไหม ต่อไป การเทียบฮิจเราะห์ การเทียบฮิจเราะห์โทษทีนะการเทียบตรงนี้ไม่มีเป็นตัดทิ้งนะคะ การเทียบฮิจเราะห์ ศักราชเป็นพุทธศักราชตัวอย่างที่1มาเลยค่ะ อย่าง ที่2มา หรือยังอ๋อนี่ตัวอย่างที่2แล้วโทษที ต่อไป ฮิจเราะห์เราเอา1410ตรงกับคศใด ฮิจเราะห์1410ไปบวก1122 0บวก2 2 1บวก2เท่ากับ3ใช่ไหมคะ4บวก1เท่ากับ5 1บวก1เท่ากับ2คำตอบก็คือพุทธศักราช2532นั่นเอง ต่อไป ตรีเดียสตาหลักเกณฑ์การเทียบศักราชหลักเกณฑ์การเทียบศักราช พุทธศักราชมากกว่าคริสต์ศักราชกี่ปี พุทธศักราชมากกว่าคริสต์ศักราชกี่ปีต้องตอบว่า543ปีเรามาลบกันใช่ไหม543ปีต่อไปพุทธศักราชมากกว่าฮิจเราะห์ศักราชกี่ปีคำตอบมาติ้ง1122ปี ลีเดียสตา ไป กิจกรรมวันนี้ ครูจะให้นักเรียนทำใบงานที่2ลงในสมุดครูแนบใบงานใต้คลิปหรือ ในวิดีโอนี้ก็มีแต่ครูแนบข้างล่างอีกทีนึงนะคะเผื่อนักเรียนจะได้ดู กิจกรรมใบงานที่2เรื่องอะไรก็เรื่องการเทียบศักราชนั่นเอง เรามา ดูใบงานนะคะใบงานเรื่อง การเทียบศักราชนะคะ ชี้แจงให้นักเรียนศักราชตามที่กำหนดให้ถูกต้องและตอบคำถาม อย่างเช่น หลักการเทียบพศเป็นคศ พศ 2000 อะไร 2310 วิธีการก็คือ เขียนบอกว่ามาลบหรือมาบวกตรงกับคศใด มาอะไรคะ มา ถ้าพศเป็นคศมาลบหรือบวกคะพศเป็นคศเรามาอะไรกัน นักเรียนก็เขียนว่ามาตัวอย่างนะคศ พศเป็นคศต้องมา ลบ เขียนว่าลบ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ โอ้ยลายมือครู มาลบค่ะ มาลบ นักเรียนก็มาลบคำตอบได้เท่าไหร่ก็ใส่ในนี้นะคะ นาเดียสัญญาอีก ต่อไป นี้นะคศเป็นพศ คศเป็นพศดังนั้นเราต้องเพิ่มใช่ไหมเราก็เขียนว่า มาบวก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  เจ็บปากกาเลยนะ มาบวกนี่มาลบแล้วก็คำตอบได้เท่าไหร่ก็ใส่ติ้งตรงนี้โอเค ต่อไป2ให้ทำอะไร ตอนที่2ให้นักเรียนอ่านข้อมูลแล้วเทียบศักราชตามที่กำหนดให้ถูกต้องและตอบคำถาม 1. การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1เมื่อปีพ.ศ. 2112 ตรงกับปีคศใด เมื่อกี้ครูสอนแล้วใช่ไหมพศเป็นคศต้องทำยังไงคะพศเป็นคศต้องมา ลบหรือบวก ต้องมาลบหรือ ติ้งตองติ้งตองนักเรียนคิดทำเองนะจ๊ะอย่าลืมส่งด้วยนะคะทำให้เสร็จเรื่องนี้สนุกนะคะถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปดูใหม่ ไปดูวิดีโอของคุณครูใหม่นะคะถ้าไม่เข้าใจครูรู้สึกว่าอธิบาย ชัดเจนมาก <laughs> ต่อไปเรามาสรุปก่อนที่จะจบครูสรุปตรงนี้ก่อนนะคะสรุปการเทียบศักราชนะคะพศลบมาเนี่ย งานเมื่อกี้นักเรียนสามารถดูตรงนี้ได้นะคะพศลบกับ543เป็นพศพศลบ1122จะเป็นฮิจเราะห์ศักราช ต่อไปถ้าจะให้เป็นพศนักเรียนจำนะคะว่าต้องบวก จำว่าต้องบวก ถ้าจะให้เป็นพศเป็นอย่างอื่นนะต้องลบตรงนี้การจำเลยนะต้องลบ เอาคศไปบวกกับ 543 ก็กลายเป็นคศถ้าฮิจเราะห์ก็ต้องบวก 1122โอเคนะคะ สรุปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย